เข้าอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ
ที่เป็นตำรวจ
วัดพิพัฒน์มงคล
คนนั่งข้างๆ
ตรงไปอีก
เลย
400 เมตรเข้าซอย 12 ครับ
มันตกตัดยางนะไม่ว่าตั้งแต่เล็กๆมันไม่เรียนบอกไม่เป็นไรลูกไม่เรียนก็ตั้งให้เรียนก่อน
ซอย ท่าชุมซอย 12 เข้าวัดพิพัฒน์มงคลครับ
ไม่พบจะไปเล่นเทนนิสนุ่น เรียบตาตีเทนนิสแบบ ยกโต๊ะทุ่มเลย
ถึงแล้วครับนี่คือรั้วนะครับพี่สาวนุ้ยครับ รั้วนะครับนี่คือรั้ววัดพิพัฒน์มงคลครับ
บอกว่าตำรวจจากทหารมันหมายว่ากูเรียนนอเรียน
ได้
ได้ บักวัดเรียนนอ
พอฝากเสร็จครูบอก
พอรั้วเสร็จก็เป็นซุ้มประตูนะพี่สาวนุ้ยครับ
เอาหนังสือนั้นมาให้ผมหน่อย คนที่สอบเข้าไม่ได้ เข้าไปเรียนกันทุกคน
ทางเข้าวัดครับขวามือ
ใส่ตามหลังทำไมไม่มีคนอ่ะ
ให้เขาว่าทอดกฐินวันนี้ไหม โอ้โหสุดๆเลยครับ
เขาลงไว
ดีแล้วล่ะครับถ้าว่ายังไงเราจอดรถในวัด
มาล่าเลยนะ
1 2 3 อาทิตย์1 2 3
วิลิศมารามาเฮาเลย
ก็ไม่ได้เข้าทางนี้นี่แหละ
ดูรามาเอาเลย
ลานจอดรถ ทุกชนิดข้างหน้าเลยครับ
หน้าใช่ไหมลานจอดรถ ห้ามเข้า
จอดรถ1 2 3
สร้างต่ออีกครับ
มันมีหน้าลาน
วิหารสมเด็จนางพญา ที่จอดรถเจอแล้วครับ
จอดรถหน้าลาน
ลานกว้างเลยนะ
วิหารสมเด็จนางพญา พาชมสถาปัตยกรรมที่สวยงามยาวไปเลยครับ โอ้โห พระพุทธรูปทองคำ พระมงคลพิพัฒนพิธาน ศาสนสถานชั้นในครับ
ที่มืด
ไม่เห็น โอเค
ได้ไหม
ลุยพี่อ้อยตรงนี้สวยครับ พอดีมาเจอกับกฐินการทอดกฐินเป็นวันสุดท้ายของปีพอดีครับโอ้โหนี่เป็นการทอดกฐินวัด พิพัฒน์มงคล ทุ่งเสลี่ยมครับ วันนี้มาเจอโชคดีมาเจอได้ทำบุญร่วมทำบุญ กฐินด้วยครับ วัดพิพัฒน์มงคล
เป็นปณิธานที่
กำลังทอดอยู่พอดีครับกำลังทอดกฐินพอดีครับ
ตั้งใจมาตั้งแต่อดีตมาแล้วนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังตั้งใจอยู่ในการที่จะได้ช่วยเหลือผู้ที่ ประสบทุกข์ภัยโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บนะครับถ้าหากได้รับการช่วยเหลือทันเวลาด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย ก็จะรอดปลอดภัยมีชีวิตอยู่ต่อสร้างบุญบารมีได้อีกเยอะนะครับหลวงพ่อก็เลย
อำนวยพรต้อนรับคณะ
มอบปัจจัยนั้นนะครับในการสนับสนุนงานด้านสาธารณสุขพื้นฐาน
ประธานร่วมทอดผ้ากฐินสามัคคีและพุทธ ศาสนิกชนทุกท่าน
เป็นเรื่องแรก
ด้วยความยินดีเป็น
นะครับแล้วก็มอบเป็นสาธารณประโยชน์
กฐิน สามัคคีครับ
ช่วยเหลือผู้ยากจน
เป็นประธานร่วม คณะศิษยานุศิษย์ของ
ถวายแล้วนะครับเชิญรับต้น
พุทธศาสนิกชนทอดถวายและพุทธศาสนิกชนทอดถวาย
ที่ อนุโมทนาครับ นะครับดร.ศรีดวงอารีด้วยนะครับก็
15 พฤศจิกายน 2567 ครับเวลา 10 นาฬิกา
อนุโมทนา พี่น้องทุกท่านทุกคณะนะครับ ที่วันนี้ก็มาด้วยใจเบิกบาน เบิกบานในบุญเบิกบานในกุศลด้วยกันนะครับ หลังจากถวายบริวารกฐินแล้วนะครับ ก็จะได้ มอบ กองทุนในหลวงต่างๆนะครับ ท่านที่ ยืนอยู่บริเวณเบื้องหน้า
โอ้โห
พระพุทธหลวงพ่อในขณะนี้แล้วนะครับจะได้
เคยมาเมื่อปี 2560 ตอนนี้อลังการงานสร้างกว่าเดิมอีก
ก็นั่ง ในเก้าอี้ข้างนะครับ
หลายเท่าตัวเลยครับ
แล้วทุกท่านก็จะได้ ร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่
น้องปลายครับมาทางนี้ดีกว่าครับ
นะครับ
หนึ่ง
ร่วมเป็นศรัทธาและบารมีพระเดชคุณหลวงพ่อการมอบรถ
โอ้โหเข้าไปครับเข้าไป
คันหนึ่ง6 คัน 1,300,000
ทำไมผู้บ่าวเดี๋ยวนี้มันหลบ
ของสุโขทัยนะครับท่าน นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งเสลี่ยมนาย
สวยนะ
นิมิตจันแก้ว
เข้าไปกราบหลวงพ่อทองคำ
ได้รับมอบรถ
หนักหลายกิโลครับหลายกิโล
แว้นรถพยาบาลฉุกเฉินกู้ชีพมูลค่า
เป็นหลวงพ่อทองคำโดยตรงเลยครับ หน้าวิหารหลวงพ่อทองคำสักรูปไหมครับ
1,800,000 บาท ขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับแล้วก็เรียนเชิญลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ทุกท่านนะครับที่จะได้มาร่วมบันทึกภาพในระหว่างที่ มอบ รถแอมบูแลนซ์รถพยาบาลฉุกเฉินกู้ชีพด้วยนะครับ
วันนี้มีทอดกฐินก็เลยมีรถกู้ภัยรถของอบต.
โดยลูกหาของพระคุณหลวงพ่อ
มา ช่วยในงาน
ที่ท่านไม่ได้สวด นะครับในส่วนมาช่วย
อาจจะ
บอกบุญนะครับให้ลูกศิษย์กัลยาณมิตรมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไป
ลูกศิษย์จากต่างประเทศก็คือยอม
หลวงพ่อทองคำนะครับ
ฮ่องกงนะครับแล้วก็ลูกศิษย์จากสิงคโปร์มาเลเซียไต้หวันแล้วก็อินโดนีเซีย
แล้วพักที่ไหนครับ
นะครับ
พักข้างๆตรงเนี้ยไอ้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้นะครับมีสองจุดนะครับท่านที่ไม่ได้มีสะดวก
อะไร ที่บ้านทางวัด
นะครับที่วิหารที่ศาลาด้วยมือเปล่านะครับ สองจุดนะครับสำหรับลูกศิษย์ที่ช่วยดูแลนะครับ ขอเชิญ
สวยมาก
ความย่อจากการเป็น
โอเคครับสวยมากครับ
ลำดับต่อจากนี้นะครับเป็นสิริมงคลที่เราท่านทั้งหลายทุกคนจะได้น้อมรับพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลพัฒนพิธาน หลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่จะได้เมตตาของพระเดชพระคุณด้วยคาถา อนุโมทนากับทุกท่าน
โบราณสถาน ถ้าเราเดินไป
ครับ
ตรงไปแล้วเราเลี้ยวซ้าย
ลูกศิษย์ลูกหา ได้ จิตได้ดีได้เงินได้ทองร่ำรวยก็มาช่วยกันพัฒนาวัด อย่างรวดเร็วเลย ปีนั้นเรามาปี60ไม่ถึงขนาดนี้ครับ นี่สุดๆเลยครับ วันนี้โชคดีได้มาอย่างน้อยก็ร่วมบุญกฐิน วันสุดท้ายของปีด้วย 15 ค่ำเดือน 12โอเคครับ เราออกไปรับประทานอาหารที่ <laughs> พระธาตุห้าดวง 1พระธาตุ จาตุ มหา ราชิกา พระธาตุ ตะวะ ติงสา พระธาตุยามา พระธาตุดุสิตา และ5พระธาตุนิมมานรดี โอเคครับ ออกจากวัดพิพัฒน์มงคลเราจะไปรับประทานอาหารเที่ยงที่ห้อมโดฟาร์มนะครับ ห้อมโดฟาร์ม ห้อมโดฟาร์มทุ่งเสลี่ยม
วันนี้เรา
สุโขทัยครับ
ออร์แกนิกทั้งนั้นเลยเหรอคะ
อีเมลเลยนี่
พี่นันแน่นคนกินเขาบอกเบาๆเบาๆ
เขาไม่ค่อยกินผัก
โอเคเลยครับ
ที่ไปนั่นมารอบก้อนนี้นะเออกิโลลี่เราจะว่าพักกับไป สบายใจ
อันนี้ พระธาตุทั้งห้านี่
ภาษาเนื้อนะ
ทำได้สวยพระธาตุทั้งห้า
เราวัว เราวัวนี่แต่วัวปี
โอเคครับ ทางออกก็สวยพี่สาวนุ้ยครับ
พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม40 ล้าน จากร้านเขาจะไหว้ไม่ใช่แล้ว ปัดไม่ได้
ขานเสือ เพาะเอาปีเถาะพอดี
นี้
สองราศี ด้วยบารมีหลวงพ่อ ทองคำบารมีธรรมพระมงคลพระ ทานขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
ก็มาแค่เวียจะพอทองคำก็ไม่จะเชื่อไปจองมันจองเนี่ย กี่ปีเอง
เดี๋ยวลงมาหน่อยเดี๋ยวลงมาหน่อยค่อยเลยนะว่าได้ค่อยก้าวไปขึ้น
7 ปีไหมอ่ะ ไม่ใช่แล้วเข้าไปข้างในก็ขับ
ช่องหนังกระซับในตลาด จะรู้วัว
จะรู้วัว ขานเสือ
เหนือ
เพาะ กระต่าย กะต่ายเหรอ ไม่รอหันเหรอ
เนี่ย
โอเคครับไปทานเที่ยงที่
นี้ไม่ใช่
ห้อมโดฟาร์มครับ
โอ้ยนั่นพี่โอ้ยต้องเพียนพูดถึงก๋วยเตี๋ยวแอบแซ่บ